พร้อมยังคะ อ้าว ไม่ปล่อยผมเหรอ ทำไมมัดผมอะ
พร้อมแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้าว
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่ได้นัดกันเนาะ
ทำไม
เอาใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
365 วัน 365 สถานที่ในลพบุรีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดสะพานปลานะคะ เป็นริมสันเขื่อนจังหวัดลพบุรี วันนี้นะคะเราจะพามาชมวิวอะไรคะ
วิว ตลาดสะพานปลาค่ะ
วิวสะพานปลานะคะ แล้วก็วิวสันเขื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะมีความสวยงามว้าวแค่ไหนนะคะ ไปกันเลย
การเดินทางนะคะจากบ้านใหม่ไปยังตลาดปลาสันเขื่อนระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตร วิ่งยาวๆบนถนนสุรนารายณ์หรือถนนหมายเลข 205 ค่ะ เราเดินทางในช่วงเย็นประมาณ 4 โมงครึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะไปชมวิวพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ
มาถึงตรงสี่แยกม่วงค่อมนะคะ จอดรอไฟแดง ถ้าตรงไปคืออำเภอด่านขุนทดนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวไหนกันคะ
ก็ไปที่สะพานปลาไงล่ะคะ
ไปเที่ยวสะพานปลา ไปจุดชมวิวสะพานปลานะคะ ช่วงเย็นๆค่ำๆแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้กำลังจอดติดไฟแดง เขียวยัง
ยัง
เฮ้ยไปกันเลย
จุดสังเกตนะคะ ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วเราจะเห็นวัดถนนโค้งอยู่ทางซ้ายมือค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ตลาดปลาสันเขื่อน หรือจะปักหมุดตามใหม่มาที่ตลาดปลาชัยบาดาล อยู่ตรงสะพานข้ามเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ช่วงท้ายเขื่อนนะคะ ช่วงที่เรามาเขากำลังจัดเตรียมงานประจำปีกันค่ะ เริ่มด้วยการเดินช้อปปิ้งตลาดปลาหากับข้าวกลับบ้านกันก่อนเลย ที่นี่มีปลาน้ำจืดหลากหลายชนิดให้เราเลือกสรร ทั้งปลาสด และปลาแดดเดียว
3 จาน 100จ้า
ตรงนี้เป็นปลาส้มค่ะ ทอดกินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดๆ หรือจะเป็นปลาย่างปลาป่นนะคะ แบบป่นแล้วก็มีไม่ต้องตำให้เมื่อยมือเลยค่ะ และเราก็ได้ปลาสลิดแล้วก็ปลาแรดแดดเดียวกลับไปค่ะ พ่อค้าแพ็คให้อย่างดีสามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้หลายวันเลยนะคะ นอกจากปลาแล้วที่นี่ก็ยังมีร้านกาแฟและร้านอาหารให้เลือกทานได้ด้วยค่ะ ซื้อปลาเสร็จแล้วเราก็มาเดินชมวิวหน้าตลาดปลากันค่ะ ที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนั้นเป็นสะพานข้ามเขื่อนค่ะ ตรงนี้มีโป๊ะให้ลงมาถ่ายรูปกับวิวสุดสายตาของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แบบเก๋ไก๋กันเลย
ตรงนี้เรากำลังจะเดินไปที่ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ แพ โป๊ะแพ
โป๊ะโป๊ะคือแพแพคือโป๊ะ
ตรงนี้ถ้าเป็นแบบช่วงกลางคืนนะคะ ที่เขากำลังจะจัดงานน่าจะเปิดไฟสวยมากๆเลยตรงนี้ แม่เดินลงไปนู่นแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ แบบเดินลงมาในน้ำ เป็นโป๊ะ โป๊ะแพค่ะ ตรงนี้เป็นสะพานปลาของเขื่อนสันเขื่อนจังหวัดลพบุรีนะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ บรรยากาศยามเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกแบบบรรยากาศดีมากๆเลย ชิลๆ ตอนนี้เรากำลังจะเดินย้ายที่พาไปยังจุดชมวิวตรงสันเขื่อนสะพานนะคะ ตรงสะพาน ตรงนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ ไปกัน พระอาทิตย์กำลังจะตกจะเป็นวิวที่แบบ สวยมาก สวยแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งของเรา ถึงแล้วจุดชมทิวทัศน์ เดี๋ยวเราไปจอดกลาง ทิวทัศน์ จุดชมทิวทัศน์ จอดกลางทิวทัศน์ว่ะ จอดกลางอะไรนะ จอดกลางทาง เอ้ย
ข้างทางชิว สะพาน
ฮะ
เนี่ยดีจังเลยน้ำโชคเลย
ตอนนี้เราอยู่ณจุดชมวิวกลางสะพานค่ะ มีรถหลายคันที่กำลังจอดชมวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะรอชมพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ และนี่ก็คือแสงสุดท้ายนะคะ ที่พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วค่ะ ลาไปกับบรรยากาศชิลๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า ใหม่จะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะ
วันนี้ชมวิว เสร็จเรียบร้อยแล้วสนุกไหมคะ กลับได้ยัง
กลับได้แล้วค่ะ
ไปกัน อย่าลืมกดอะไรคะ
กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ
<laughs> ฝากกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย